กะสวัสดีจ้า สวัสดี พี่น้องเพื่อนๆ FC ของเดือนเพ็ญ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้กะสิมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้การสนับสนุนเดือนเพ็ญเนาะจ้ะ จนมาถึงมื้อนี้เดือนเพ็ญก็ได้มีข่าวดีจ้ะ ก็เป็นข่าวดีที่แบบ ก็คือเป็นความหวังเนาะ กับการทำงานของเฮาในสายนี้เนาะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆ จ๋า ผู้ใดก็ฝ่าฟันอุปสรรคสู้มากัน จนมาถึงวันนี้ก็คือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ต่อไปเฮาก็สิได้สู้ไปอีก สู้ไปอีกอย่างหนึ่งคือกันจ้ะ สู้บ่ถอยจ้ะ ทุกคนก็มีความหวังต้องการความสำเร็จ ความสำเร็จของเดือนเพ็ญมื้อนี้ เดือนเพ็ญก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ที่ให้มีวันนี้จ้ะ เดือนเพ็ญก็ได้ นี่จ้า ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเนาะจ้ะ ที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ซอยผลักดันให้ได้มีวันนี้จ้ะ จากที่กะบ่มีความรู้หลาย แล้วก็บ่ได้เก่งในทุกด้านเนาะจ้ะ แต่ก็พยายามจ้ะ ความพยายามอย่างเดียว มื้อนี้ก็มาขอบคุณพี่ๆ น้องๆ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องที่กำลังก้าวเข้ามาสู่วงการของเฮาเนาะจ้ะ เพื่อความสำเร็จก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ให้สู้ๆ สักมื้อหนึ่งต้องเป็นของเฮาจ้ะ แบบทำแบบบ่ต้องคิดหยังหลายจ้ะ ทำไปเรื่อยๆ สักมื้อหนึ่งเฮาก็สิประสบความสำเร็จ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบเฮาทุกคนเนาะจ้ะ ให้มีความสำเร็จกันทุกคน ก็เป็นการเปิดสร้างรายได้ แล้วก็เป็นการได้รับพิณ ก็มีความดีใจจ้ะ ดีใจก็เลยได้มาขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สำหรับการเฮ็ดคลิป ก็เป็นการเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับควายเนาะจ้ะ ควายหรือกระบือ ก็มีกระบือของเจ้าของ ก็มีไปถ่ายของพี่ๆ น้องๆ เฮาเนาะจ้ะ ก็พอได้มีคลิปลงพี่น้องจ๋า เพราะว่าเดือนเพ็ญก็บ่ค่อยว่าง แต่ละมื้อก็หาลางเทื่อก็งานเข้าอะจ้ะ เพราะว่ามีงานหลักมีงานประจำเฮ็ดอยู่เนาะ ปีใหม่นี้ก็อวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube เฮา ประสบความสำเร็จทุกคนเนาะค่ะ แล้วก็ให้มีความสุข เจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จก็ คลาดแคล้วปลอดภัยเดินทางไกลๆค่ะก็ ขอให้โชคดีปีใหม่แล้วก็ ตลอดไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาชม ควายของเฮาต่อจ้า ส่วนเทพน้อยกะ หน้าตาตาเพิ่นในตาเพิ่นกะเชื่องจ้ะ ในตาออกเศร้าๆนิดนึงเทพน้อย มะม่วงก็เริ่มออกดอกแล้วจ้า โอ้อีกต้นเห็นไวๆหลังคากำลังออกดอกจ้ะ นี่ก็คือแหล่งน้ำที่ควายลงนอนจ้ะ น้ำก็เริ่มลดลงแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มแล้งแล้วเนาะเข้าสู่ ฤดูแล้งแล้ว น้ำก็ลดลงแล้วจ้ะ แต่ก็ถ้าเทียบกับน้ำในหนองสานี่ยังหลายอยู่จ้ะก็ยังลึกอยู่ ก็ยังลึกอยู่ บรรยากาศความแห้งแล้งจ้าพี่น้องจ้า ก็กลับมาสู่บรรยากาศควายกินฟางจ้ะ <laughs> เพราะว่าอยู่ในคอก ตอนกลางวันก็กินฟางรอก่อนจ้ะ ตกเย็นเฮาก็จั่งสิได้เอาออกไปกินหญ้ากลางทุ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของธรรมชาติเนาะชีวิตของคนเลี้ยงควายจ้ะ ก็เป็น ชีวิตแบบบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติจ้ะ อยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆเนาะ อยู่กับเพื่อนๆตอบโต้เราไม่ได้แต่ว่า มีอาการแสดงให้รู้ว่าต้องการอะไรและไม่ชอบอะไร <laughs> ควายก็เป็นสัตว์ที่ขี้ร้อนจ้า บ่คืองัวจ้าถ้าเป็นตอนกลางวันเราก็สิเอาใส่คอกไว้ แต่ถ้าเป็นตอนเช้าก็สิเอาออกกินหญ้ากับตอนแลงจ้า สิบ่สู้แดดได้คืองัวจ้าถ้างัวนี่เพิ่นสิผูกเบิดมื้อตากแดดเลย แต่ควายตากแดดบ่ได้จ้าเบิดมื้อนี่คือตายได้กินซี้นแห้งจ้า <laughs> ดม ดมก่อน พิสูจน์ก่อน <laughs> นะดมพิสูจน์กันลูก มันเป็นตาซังแม่ลูก ดูตูดเจ้าล้านสิครับ เพิ่นเฮ็ดหยังกัน เฮ็ดหยังกันนี่ เฮ็ดหยังกันหวาน หวานเฮ็ดหยังกันกับเก้าล้านลูก ดูความน่ารัก <laughs> มาแอบดูความน่ารักของเทพน้อยจ้า หาฟางกินแล้วจ้ะ หาฟางกินเป็นแล้วสำหรับเทพน้อย ครับผม เทพน้อยครับผม จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า